อันนี้ก็มีคอร์สสอนค่ะ คอร์สสอนของเราก็คือมีอุปกรณ์ให้ แล้วก็มีวิธีทำหรือว่าจะเป็นสอนออนไลน์นะคะ หรือว่าจะมาสอน onsite นะก็มีชุดเซตอุปกรณ์ให้ว่าอยากทำแบบไหนแล้วเราก็สอนให้นั่นเองค่ะ ก็จะเป็นอะไรที่คุณที่คุณลูกค้าสามารถภาคภูมิใจได้นะคะว่าเฮ้ยทำเองถามว่ายากไหมก็ไม่น่าจะยากเกินความสามารถนะคะ ทำง่ายค่ะเพราะว่ามุกเม็ดใหญ่รูมันใหญ่นะไม่ต้องใช้สายตาเยอะนะไม่ยากไม่ยาก น้องๆก็ทำได้ นะคะ ให้ ที่เอามาถามว่าอันไหนยากสุด อันไหนยากสุดเหรอ น่าจะแบบนี้ อืม น่าจะแบบนี้ คือใช้มุกเยอะแล้วมุก แล้วมุกเม็ดเล็กก็ทำนานนะทำก็ต้องทำนานหน่อยอะไรอย่างนี้นะ อันนี้เขาบอกว่า ถ้าอยากได้ของก็ซื้อเอาแต่ถ้าอยากทำเป็นก็ต้องมาเรียนค่ะเออ สวยๆแบบนี้เลย ถามว่าใบเนี้ย นี่แหละใบนี้แหละใช้เวลาทำเยอะสุด แล้วก็ถามว่ายากไหมก็ไม่ยากแค่ใช้เวลานิดหนึ่งเท่านั้นเองโอเคไหมก็จะได้แบบนี้ อื่นๆทำแป๊บเดียวก็เสร็จค่ะ